ครับก็กราบสวัสดี พี่น้องนะครับ ก็ผมบรเดอร์คำปั้นนะครับ มาจากสปปลาวครับ ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบสี่ ปีพอดีเลยครับ ตอนนี้เรียนที่แสงธรรม ปีที่ ครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านเณรของเพนเซนเดปอลนะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับ กระแสเรียกที่ผมได้เข้ามาบ้านเณรเนาะว่าก่อนหน้านั้นเป็นยังไง ที่แรกนะครับ ตอนที่ผมอยู่บ้านนะครับผมอยู่ไปเรียนคำสอนอะไรประมาณนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ยังเล็กจน ตั้งแต่ยังเล็กจนถึงมมหกมเจ็ดเลยแหละ ผมก็ยังสืบต่อเรียนคำสอนอยู่กับวัดกับวาเรื่อยๆเนาะก็เลยสิ่งนี้ทำให้ผมประทับใจครับ อยากจะเข้าบ้านเณรส่วนหนึ่งที่ผมก็เคยคิดว่าผมอยากจะไปประกาศข่าวดี อยากจะบอกให้คนอื่นได้รู้จัก มาถึงนี้ก็หมดแล้วขอบคุณครับ
Teach us, we have much to learn from them. The poor are as our masters. We are as their servants.
ครับก็สวัสดีครับ ผมชื่อจิตภานุกิจประภาสิริชื่อเล่นชื่อใจ เป็นเณร ของคณะ ธรรมทูตของนักบุญวินเซนต์เดอปอลครับตอนนี้ก็อยู่ชั้นปรัชญาปีที่สอง ครับผม ก็ อันนี้ผมอายุ ยี่สิบแปด ครับ ก็เข้าบ้านเณรมาได้ประมาณ เข้าปีที่สี่ครับเนี่ย ปีที่จะถึงนี้ ครับผมเข้าคณะวันที่ สี่เมษายน สองพัน สิบเจ็ด ก็ ในความสนใจของผมนะครับที่ว่ามีต่อคณะ วินเซนเชียน ก็คือผมได้รับแรงบันดาลใจบันดาลใจหลายๆอย่างจาก ซิสเตอร์คณะธิดาเมตตาธรรมนะครับในตอนแรกเลย ก็คือผมเห็นจากความใจดีมีน้ำใจความเป็นกันเองของซิสเตอร์ในคณะนี้ แล้วโดยที่ณเวลานั้นน่ะผมก็กำลัง ค้นหาคณะนักบวช เพราะว่าผมสนใจที่กำลังจะ เป็น พระสงฆ์เป็นบาทหลวง ของคาทอลิกนะครับเพราะณเวลานั้นเนี่ยผมเพิ่งจะล้างบาปได้ไม่นาน อาจจะแค่ปีถึงสองปีแค่นั้น ครับแล้ววันหนึ่งผมก็ได้รู้จักกับพ่อมนชิ่ง นั่นก็ทำให้ผมได้รู้จักกับคณะวินเซนเชียน แล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งปี ที่ผมได้คุยกับคุณพ่อมนชิ่งหรือว่าได้ถามกับซิสเตอร์ ผมก็มีความสนใจอย่างมากในการที่จะ ช่วยเหลือ ผู้คนเนาะเหมือนกับที่ ซิสเตอร์เขาก็ได้ช่วยผมเหมือนกันอย่างเช่น ฝ่ายจิตวิญญาณนะครับซิสเตอร์เนี่ยก็สอนผมให้รักแม่พระ เหมือนแม่ของตัวเองจริงๆนั่นคือสิ่งแรกที่ผมได้ แล้วก็การช่วยเหลือคนอื่นก็ทำให้ผมรู้สึกได้รับการเติมเต็มด้วยเหมือนกัน เรียนก็ ครั้งนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่นักบุญวินเซนต์เดอปอลได้ดลใจผมนะครับ ก็คือสิ่งแรกเลยเนี่ย ผมได้อ่านประวัตินักบุญคร่าวๆมาบ้างนะครับ สิ่งที่ผม มีความสนใจหรือได้รับแรงบันดาลใจก็คือ การช่วยเหลือคนยากจน เพราะว่าในสิ่งนี้ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนผม ก็ไม่ค่อยได้ช่วยเหลือ แต่เพราะว่าการดลใจของนักบุญวินเซนต์เดอปอลเนี่ย ได้ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมควรจะต้องช่วย เพราะนั่นมันเป็นสิ่งสำคัญที่ ผมจะได้ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้ามากขึ้นด้วยเนี่ย
Even to the end of time, even to the end of time. The poor have much to teach us. We have much to learn from them. The poor are as our masters.
สวัสดีครับ ผมชื่อบุญดิกสมบัติ มาจากลาว เอ่อ หมู่บ้านนาวาย แล้วก็ อำเภอหินเหิบ แขวงเวียงจันทน์ ตอนนี้ เอ่อ อายุ ยี่สิบหก ปี เริ่ม เข้ามาบ้านเณรครั้งแรกปีคศ สองพันสิบเจ็ด ตอนนี้ เอ่อ เรียนที่วิทยาลัยแสงธรรม เรียนปรัชญาปีที่สอง ผมมาร่วมเป็นเณรเวียน เพราะผมมีเพื่อนคนหนึ่งเนาะที่แนะนำชวน เพราะว่าผมก็ <coughs> มั่นใจในตัวเขาที่เขาเป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่ชวนเขามาอยู่ในบ้านเณร ผมเข้ามาแล้วรู้สึกชอบในการดำรงชีวิตแล้วก็ชอบคณะนี้จิตอารมณ์ของเขาก็ดีครับ อะไรที่ทำให้ผมอยากเป็นเณรวินเซนเชียนเนาะก็อย่างแรกเลยก็ชอบทำงาน ชอบช่วยเหลือคนยากจน เพราะว่าผมเองก็ถนัดในการทำงาน รับใช้คนยากจน เวลาเห็นคนยากจนก็รู้สึกสงสาร
Of time, even to the end of time. Our service must be gentle, patient.
สวัสดีครับ ผมนายปรเมนศรีอ่อนครับ ชื่อเล่นชื่อเจนะครับ อายุ สิบหก ปีครับ กำลังศึกษาที่โรงเรียนยอเซฟอุปถัมภ์มัธยมศึกษาปีที่สี่ครับ ครับการเข้ามาบ้านเณรของผมก็จะเป็นซิสเตอร์ ซิสเตอร์แนะนำมาผ่านทางย่าครับ และย่าก็บอกผมเข้ามา เข้ามาอยู่ได้ประมาณจะสี่ปีแล้วครับนะครับ แล้วก็อยู่ที่นี่ก็รับการศึกษาหลายอย่างครับ แล้วก่อนเข้ามานี่ก็ผมยังไม่เป็นคริสตชน เพิ่งจะมาล้างบาปได้ประมาณสามปีแล้วครับ หลังจากที่เข้ามาบ้านเณร แล้วก็อยู่กับคุณพ่อมาก็นานพอสมควรครับ ครับสิ่งที่ชอบในจิตตารมณ์ของคณะนะครับ ก็คือการช่วยเหลือและก็แบ่งปันของคนให้กับคนยากจนนะครับ
Let us love God.
สวัสดีครับ ผมชื่อพ่อมนชิงครับ หรือว่าพ่อรามอนครับ อินซินาเรสนะครับ คณะวินเซนชันเรามีสามคนนะคุณพ่อสามองค์นะที่ประเทศไทยนะครับสองคนอยู่สังฆมณฑลอุดรธานีนะครับ แล้วก็พ่ออยู่ที่นี่นะครับที่สามพราน ดูแลเณรนะครับปีนี้เรามี สี่คนนะครับที่บ้านเณรนี้นะครับ แล้วพอดีปีนี้เรา ครบรอบสามสิบปีเนาะที่มาเมืองไทยเนาะของคณะวินเซนเชียน ก็เลยเราก็ ก็ฉลองเนาะฉลองเนาะแต่ว่าเราหวังว่าอาจจะปีหน้าก็จะมา มีมีเณรจะมามาเรื่อยๆนะครับ ก็ เราช่วยกันภาวนาเนาะ ว่า เราพยายาม ช่วยสังคมมณฑลช่วยศาสนาไทยอย่างน้อยที่อะไร นิดๆนะครับที่เราสามารถช่วยได้นะครับ ตาม จิตอารมณ์ของคณะก็คือเรา ตามจิตอารมณ์ของนักบุญวินเซนต์เดอปอลที่ไปช่วยคนยากจนนะครับที่ชนบท แล้วแล้วพ่อก็อยู่อยู่บ้านนี้นะครับก็เข้ามาอบรมเนาะ อันนี้ด้วยจะได้เป็นคนพอในอนาคตนะ
Even to the end of time.
To bear the name of Christian, we must weep with those who mourn. We suffer with Christian. We must weep with those.